สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องความน่าจะเป็นของตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นชุดสามตัวตรงนะคะ แนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง แนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวสลาก กินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ดสองสาม สามสองสี่ หนึ่งสองเก้า เจ็ดสี่สี่ เจ็ดหกสาม เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสาม และสองเก้าสามค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุดสามตัวตรง แนวทางเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ดสองสาม สามสองสี่ หนึ่งสองเก้า เจ็ดสี่สาม อ๋อ ขอโทษค่ะ เจ็ดสี่สี่ เจ็ดหกสาม เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า และสองเก้าสามค่ะ ชุดสามตัวตรงก็ชอบเลขเก้านะคะ ชอบทุกเลขที่มีเลขเก้านะคะเพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วเลขเก้าของเราก็มีอยู่หลายตัวมากเลยนะคะ แทบจะมีเลขเก้าเกือบทุกเลขเลย เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์เจ็ด เก้าหนึ่งแปด ศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งสองเก้า เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า และสองเก้าสามค่ะ มีเลขเก้ามาหลายเลขเลยนะคะ รางวัลน่าจะมีเลขเก้ามานะคะ เพื่อนๆ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ชอบอยู่หลายเก้าเหมือนกันเลยนะคะ งวดนี้ พอใกล้วันแล้วเราค่อยมาสรุปกันนะคะเพื่อนๆ มาเน้นกันว่าเราจะเน้น เก้าอะไรกันดีงวดนี้ มีเลขเก้ามาหลายตัวมีความน่าจะเป็นไปได้มากเหมือนกันนะคะเพื่อนๆว่าจะมีเลขเก้ามา รางวัลงวดนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาสรุป กันอีกทีนะคะ มาเน้นกันอีกที ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาชม ตัวเลขด้วยกัน แล้วเราไปลุ้นไปด้วยกันนะคะ ไว้พบกัน คลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ